มานี่มานี่ อย่าโดดอย่าโดด อย่าโดด แน่แน่อย่ากัดกันนะกัดกันจะไม่ให้กินนะโบมานี่ โอ้ อย่ากัดกัน มามามา มามาเลย มาเลย นู่นปะ มา โบมา มา ไอโบ มา รถมาเห็นไหมนะ มา เดี๋ยว ชักช้าเดี๋ยวไม่ต้องกินเลย มา เดี๋ยวมา เอารถมาเยอะแยะเร็วไปรถมาไป มาวิ่งมานี่ มานี่ มานี่มานี่ มามามา เอ้ยเดี๋ยวรถชนไป มาเลยมาเลยไกลบ้านเขา ไกลบ้านเขา มามามา มานี่เลย มา มาดูรถมา มาตรงนี้เลยมากินตรงชายน้ำนี่
โอ้